ครับสวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วๆอีกแล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับฝากทุกๆท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอหน่อยนะครับผม วันนี้นะครับโอมาเจ้าสุดหล่อนะครับ ตัว Everest Sport บวกแพ็กนะครับ มาพร้อมกับสีขาวนะครับ แต่งแนวมาเฟียสเปนนะฮะลูกค้าอาจจะงงนะครับไม่เคยได้ยินใช่ไหมเดี๋ยวมาไล่ให้ดูครับว่ามันหล่อเหลาขนาดไหนนะครับ อยากแต่งแบบนี้บอกโอได้นะ โอย้ำค่าตัวหน่อยครับผมเจ้าตัว Everest Sport บวกแพ็กเนี่ย ราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่1,565,000 บาทเท่านั้นนะครับโอจะกระซิบบอกว่าโอมีพร้อมส่งมอบ3สีนะครับ ลูกค้าฟังดีๆนะครับ ซึ่งสามารถเล่นงบพิเศษได้นะครับรู้กันแค่นี้เนาะ ก็จะมีสีดำนะครับ สีเทา Mountain Grey นะครับ แล้วก็สี Blue Lightning นะครับ สีฟ้านะฮะออกแนวน้ำเงินน้ำเงินนะเอาบอกว่าน้ำเงินดีกว่า ก็สวยครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวสปอร์ตนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับสามสีที่โอเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีส่วนลดพิเศษครับ110,000 บาทบวกๆแน่นอนนะครับ อยากได้เท่าไหร่บอกโอนะ เดี๋ยวแบ่งงบพิเศษให้นะครับพร้อมออกรถนะโอมีพร้อมส่งมอบนะครับผม ส่วนถ้าอยากได้ตัวสีขาวในคลิปโอเลยเนี่ยก็อย่าสั่งให้ใหม่ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องโปรเดี๋ยวเรามาต้องมาดูอีกทีนะฮะว่าอยากได้แบบไหนหรืออยากแต่งแบบนี้ก็บอกได้ครับโอจัดให้พิเศษหนักๆหน่วงๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับ แต่งประมาณไหนบ้างนะครับ แนวมาเฟียสเปนที่โอบอกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะตามมาได้เลยครับผม ครับเดี๋ยวเรามาไล่กันตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ว่าแต่งแนวมาเฟียสเปนนะฮะมันเป็นยังไงนะฮะ โอจะเกริ่นๆครับอักษรเอเวอเรสต์นี่คือเดิมโรงงานมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เป็นของแท้ของฟอร์ดนะครับติดมาจากโรงงาน สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับคุณลูกค้าคือกระจังหน้าครับ กระจังหน้านี่เป็นรูปแบบพิเศษนะโอจะบอกว่าลูกค้าแทบไม่เคยเห็นที่ไหนนะบอกได้เลยนะฮะเป็นรูปแบบพิเศษนะครับ มีคำว่าเอเวอเรสต์ตรงนี้ด้วยนะครับ เอเวอเรสต์แล้วก็จะมี Transformer ฮะโอ้โห ออติมัสต้องมาฮะบอกได้เลยครับคันนี้ ดีนะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยยิ่งดีนะฮะโอเค กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ จะมีตา Transformer อยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นซี่ๆเว้นระยะนะครับคุณลูกค้าจะสังเกตว่ามันจะดูเป็นมิติมากนะครับผมก็คือจะเป็นเอกลักษณ์พิเศษของกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ นี่ไม่พูดไม่ได้ครับ ดูด้านล่างครับ จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษดำเงานะครับ พร้อมโลโก้สำนักแต่งนะครับ ไรเดอร์นะฮะบอกกันเลยฮะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ขึ้นง่ายเหมือนเดิมครับฟอร์ด นี่เลยครับ ของสตาร์ทได้ไหมครับ คุณลูกค้าจะเห็นอะไรไหมฮะ ไฟ C-clamp ด้านนี้นะครับ เอกลักษณ์พิเศษของฟอร์ดเลยนะครับ แล้วพอมาดูตรงนี้เนี่ยข้างๆกระจังหน้าเรานะครับ ทั้งสองด้านคุณลูกค้าสังเกตไหมเอ่ยว่าจะมีคำว่าเอเวอเรสต์นะครับ ชัดมากครับ ซึ่งเป็นกระจังหน้าแบบพิเศษเนาะอยากได้แบบนี้โอจัดหาให้ได้หมดครับลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกมา ในส่วนของด้านล่างครับคุณลูกค้าสังเกตไหมครับ กระจังหน้าทั่วไปนะครับ ไม่ใช่สำนักนี้นะ จะไม่มีไฟแบบนี้ ตัวนี้นะครับมีไฟให้เรียบร้อยนะครับ สวยมากครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์พิเศษนะครับกลับมากับพร้อมสีดำเงาเนาะแข็งแรงครับแข็งแรงทนทานนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าของสำนักแต่งเนี่ยเขาจะเว้นเซ็นเซอร์ให้ทุกจุดนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะว่าจะไปบังเซ็นเซอร์นะครับอันนี้โอการันตีได้เลยนะฮะว่าแต่งหล่อๆก็ไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวตามต่อมาเลยครับว่ามันมีแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ นี่ครับโอมาในส่วนของล้อนะครับนี่ลูกค้า พร้อมจะเฉลยนิดนึงแล้วฮะว่าทำไมมันเป็นแนวมาเฟียสเปนนะฮะดอกยางของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นยางเน้นวิ่งทางเรียบนะครับ โอบอกได้เลยนะครับ จะเป็นของเทนโซไทยนะฮะ ก็คือหน้ายางเขาจะเน้นวิ่งทางเรียบนะครับ เน้นใช้ความเร็วสูงนะอันนี้ก็คือสามารถใช้ยางแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ขนาดยางนะครับ มาขนาดนะครับ265นะครับทับ50 R20 นะครับผม ก็คือ 111V ไซส์ XL ไปเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับรัดมากับแม็กสวยๆแล้วครับ เป็นของ Oasis นะครับ แม็กลายแบบว่าดอกไม้ดอกไม้ก้านใหญ่ๆนะฮะโอ้โหรัดกับยางแบบนี้ ไม่สวยให้มันรู้ไปนะฮะโอบอกได้เลยนะครับ เพิ่มมากับชุดแต่งนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ตัวซุ้มล้อนะฮะซุ้มล้อจะเป็นสีดำเงานะครับผมสวปนะครับนี่โอมาต่อด้านข้างนิดนึงนะครับ ในส่วนของหูช้างเดิมโรงงานจะเป็นสีดำเงาอย่างเงี้ยนะฮะ มาพร้อมกับคำว่าสปอร์ตนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ170 แรงม้านะครับ ถามว่าวิ่งในเมืองก็เหลือๆนะฮะ เกียร์6อัตโนมัติ6 speed นะครับ6 AT นะครับผม นี่ครับแหล่งหลังคาสีดำนะครับ สวยงามครับไม่ติดรถใหญ่นะฮะ ซุ้มล้อด้านหลังนะครับดำเงาสวยสะสวยงามมากนะครับผม คุณลูกค้าเห็นไหมครับ พอมุมกว้างๆเนี่ยรถมันจะดูหล่อมากนะครับ ใส่แม็กใส่ยางไซส์นี้เข้าไปนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับคุณลูกค้าด้านหลังของเรานะครับ หล่อเท่ไหมฮะมาเฟียสเปนผมบอกแล้ว ดูจากสเกิร์ตด้านล่างก่อนนะครับ อันนี้โอเสริมนิดนึงนะครับจะเป็นท่อหล่อนะครับ เพื่อที่ให้ดูเป็นมิติมากขึ้นนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบว่าแนวเฉียงๆหน่อยนะฮะก็จะทำให้ดูเป็นมิติมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังนะครับ สีดำเงานะฮะอันนี้คือลูกค้าอยาก offer พิเศษนะครับผมในส่วนของคำว่าสปอร์ตนะครับ อันนี้คือมาเดิมๆโรงงานนะครับ ก็คือมาเดิมๆโรงงานอยู่แล้ว แต่พิเศษเพิ่มตรงนี้ครับนี่ครับน้องโอไล่เข้าไปครับเขาจะเป็นโลโก้ฟอร์ดด้วยนะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ คล้ายๆเหมือนสปอยเลอร์นะครับบนล่างนะฮะทำสีดำเงานะครับทำให้รถดูมิติมากขึ้นนะครับรถเราสีขาวเนาะพอตัดสีดำเข้าไปอย่างนี้ก็คือสวยหล่อมากเลยทีเดียวนะครับผม ถือว่าหล่อเลยทีเดียวครับแหมพอดูข้างหลังมันจะดูแบบบึกบึนนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเปิดท้ายไฟฟ้าให้ดูนิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ครับ เราพับให้ดูนะครับ ว่าขนสัมภาระได้กว้างขวางขนาดไหนนะครับ ขออนุญาตนะฮะลูกค้า ไปออกโค้งออกแคมป์ครับผม โอ้โหนั่งสบายๆครับ ถึงขั้นนอนได้เลยทีเดียว โอ้ อ้าวถึงแล้วไฟ LED ทั้งคันนะครับมาบอกได้เลยนะครับแอร์หลังแถว3ทั่วถึงนะครับ ถามว่านั่งไป7ท่านนี่สบายๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะอากาศร้อนอย่างนี้ดูครับน้องโอรีวิวนี่อ่ะโชคกันนะแต่จะกระซิบบอกว่าแค่ไปสตาร์ทรถแป๊บนึงครับผม3วินาทีเอาให้3วิไปเย็นแล้วฮะ โอเคแอร์เปิดเย็นเร็วมากครับกว้างขวาครับนี่ขึ้นให้ดูเลย ท้ายไฟฟ้าครับปิดให้ครับ จบๆครับลูกค้าเอารถคันนี้ไปนะครับเดินทางต่างจังหวัดไปแนวครอบครัวออกแคมป์นะครับขนสัมภาระทำได้หมดครับ อยากได้แบบไหนรถคันนี้ตอบโจทย์โอแน่นอนนะครับหรือว่าตอบโจทย์คุณลูกค้านะครับแหมเซลล์ยังอยากได้ครับแหม เจการว่าอยากได้นะครับลูกค้าอยากได้ต้องรีบทักมานะโอบอกได้เลย3สีที่โอกดไปช่วงต้นคลิปนะครับ ถือว่าโปรดีมากๆนะครับผมบ้างนะครับแหมข้างหลังที่ปูนต้องมา โอเคครับ นี่เลยครับครึ่งหน้าของเรานะครับเราให้ถ่ายเต็มๆตัวลำคันเต็มรถเลยนะครับว่ามันหล่อมันเหลาขนาดไหนนะครับ โอจะบอกว่าอยากแต่แบบนี้บอกได้นะครับเดี๋ยวก่อนจะบอกโปรโมชั่นสรุปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูด้านในเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันมีฟังก์ชันมันดีมันเด่นยังไงนะฮะแต่อยากต่อแล้วแต่งหล่อๆแบบนี้บอกได้ครับแนวมาเฟียสเปนนะครับผมก็คือแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับ โอ้โห แล้วก็ตัวนี้นะครับอยากได้ออปชั่นเสริมตรงไหนก็บอกได้นะครับก็คือถามว่าคันนี้ เดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะครับพอแต่งหล่อ แนวมาเฟียสเปนเพิ่มเข้าไปก็จะยิ่งสวยหล่อขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะครับผม เดี๋ยวพามาดูข้างในอีกนิดนึงครับผมก็จะจบคลิปแล้วรีบแจ้งโปรนะแล้วก็ทักมาได้นะฮะ นี่ครับโอพามาดูด้านในให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแนวมุมกว้างๆฝั่งคนผู้โดยสารคนนั่งข้างๆนะครับนี่ครับ กว้างขวางครับนั่งสบายนะฮะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ ข้างในกว้างขวางมากนะครับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับผม โอเคเกียร์6 speed ก็ถือว่าเอาอยู่แล้วครับที่พักแขนขนาดใหญ่นะครับคุณลูกค้าครับ โอ้โหตัวนี้ก็คือนี่ครับอย่างช่องแอร์นี่เป็นลายเลข8 Infinity นะฮะ นี่โอแพนให้ดูนะครับ ออกแบบมาหรูมากนะครับแอร์เย็นเพียงพอนะครับอย่างที่โอบอกไปเนาะช่วงกลางๆคลิปเห็นไหมฮะโหรีวิวมาเหงื่อแตกกันนะครับสตาร์ทรถคันนี้แป๊บเดียวครับ เย็นแน่นอนฮะ ครับมา รีวิวมาเหนื่อยๆครับ มาขึ้นรถแบบว่า เติมความเย็นหน่อยครับคุณลูกค้าโอ้โหบอกแล้วอย่างที่โอบอกครับ3 วิเท่านั้นครับ เย็นฉ่ำครับโอ้โห นี่ขนาดเปิดแอร์เบาๆนะ โอ้โห ผมปลิวครับโอ้โหแป๊บเดียวครับรถฟอร์ดนี่ แอร์เย็นเร็วมากผมบอกเลยครับมีพัดลมไฟฟ้านะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปด้วยครับ แหมบอกไฟฟ้าก็ดีจริงๆครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเจ้าตัว Everest Sport บวกแพ็คคันนี้นะครับแต่งแนวมาเฟียสเปนนะครับผม หล่อทีเดียวเลยนะฮะลูกค้าอยากได้รถแบบนี้แต่งหล่อๆแบบนี้ทักโอได้ครับโอย้ำค่าตัวอีกทีนะครับผม1,565,000 บาทเท่านั้นนะครับ สามสีพิเศษครับสีดำนะครับสีเทามันเทิงเกนะครับสี Blue Lighting นะครับสีน้ำเงินนะฮะโอให้ส่วนลดแสนบวกนะครับ หรือว่า เราจะส่วนลดเป็นลดราคารถก็ได้ ส่วนแต่งเราอยากแต่งแบบไหนเพิ่มเติมออปชั่นอะไรแบบอะไรเพิ่มเติมเนี่ยทักโอมาครับ โอบอกได้เลยครับโอดูราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับผม สนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับ สแกน QR code โอด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 096 นะครับ 9675411 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโอขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าคลิปหน้าโอมารีวิวเจ้าตัวไหนนะครับ แต่งหล่อขนาดไหนนะครับผมครับ สวัสดีครับ